ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเพลงบ้านของฉันกันเลยนะคะ
บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ลุงป้าปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ลุงป้าปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเด็กๆ ดูแล้วคงจะจำได้นะคะ ส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ บ๊ายบาย